สวัสดีอีกครั้งนะครับ คราวนี้เราก็จะมาประกอบ Ninjago Part สองนะครับ นี่ครับ
กัปตันไม่โทรมาเหรอลูก
นี่คือชุดเกราะ นี่ ตัว
โทรค่ะ
นะครับ
พอดีว่า
เรา
พรุ่งนี้ไม่ค่อยหิวอะค่ะ
ก็จะมาประกอบกันเลยนะครับ
เมื่อตอนกลางวันทานเมี่ยงคำเยอะไปหน่อย
ด้วย หาก่อนนะครับ
อืม
คราวนี้ครับก็
หนูอิจฉาครอบครัวคุณป้าจังเลยค่ะ
ต่อลงไปเลยครับ
อืมก็เหมือนกับครอบครัวทั่วๆไปอะค่ะ
เราก็จะได้แบบนี้นะครับ
อืมไม่เหมือนละค่ะ
นี่ครับ
อย่างน้อย
เรา จะได้แบบนี้
ก็ไม่เหมือนกับครอบครัวหนู
มานะครับ เห็นไหมครับนี่มันทองชัดชัดเลยครับ
พ่อทิ้งหนูไปตั้งแต่สามขวบ แม่ก็แต่งงานมีสามีใหม่
แล้วเราก็จะใส่เกาะตรงนี้ไปก่อนนะครับ
ปล่อยให้หนูอยู่กับหมาที่ตาบอด
จะได้
ชีวิตของหนู
เท่ๆนะครับ
เหมือนนิยายเลยนะ
อ่ะ
มันเด็ก
คราวนี้หัวเป็นแบบนี้นะครับ
บางช่วงบางตอน
นี่คือหัวครับ
เศร้ายิ่งกว่าในนิยายอีกค่ะ
ถ้าท่านผู้ชมไม่เห็น
ใช่ไหมคะ
เดี๋ยว
ตั้งแต่หนูเกิดมา
ผมจะให้ดูแบบ
ไม่มีใครรักหนูเลยสักคน
แป๊บนึงนะครับ มันทำไม่ได้ครับ
คงไม่ถึงขนาดนั้นหรอกจ้า
อ่าไม่ต้องดูก็ได้
หนูก็หน้าตาสะสวยนะ
มั้ง
กับข้าวไทยๆมีกินหรือยังคะ
หน้าตาแบบเท่ๆนะครับ จะเท่นิดนึงนะครับ อ่า
มีค่ะ
เราก็จะมาประกอบกันเลยครับ
แต่
อุ้ย แป๊บหนึ่งนะครับ อ่า
แต่อะไรคะ
นี่ครับ เราประกอบได้แล้วครับ
แต่เขากำลังจะทิ้งหนูไปค่ะ
อ่า นี่ครับ ของนินจาโก ใส่เข้าไปเลย
ลำพังแค่หนูคนเดียวมัน
นี่ครับ
ไม่เท่าไหร่หรอกนะคะ
ถือไว้เลยครับ ของผมไว้ข้างหลังไม่ได้นะครับ เพราะว่าของผมข้างหลังจะเป็นแบบนี้ครับ มันจะไว้ไม่ได้ครับ อ่า เสร็จแล้วครับ นี่นะครับ ของ part หนึ่งนะครับ ต้องใช้ด้วย นี่ครับ เราจะลองตัวอาจารย์มาหมุนก่อนเลย นี่ครับ
ผู้ชายเขารู้ไหมจ๊ะว่าหนูกำลังมีเด็ก
นี่ หมุนง่ายนะครับ
ไม่รู้หรอกค่ะ
อ่าต่อไปเราก็จะมา
หนูไม่อยากจะเอาเรื่องนี้ไปผูกมัดเขา
ลองเคนโดเจมาเลยครับ
หนูก็กำลังคิดอยู่นะคะว่า
มา นี่ครับ ง่ายๆครับ
หนูจะเอาเด็กออกดีหรือเปล่า
โคตรง่ายเลย นี่ครับ หรือคุณจะเอาตัว
คุณอย่าทำแบบนั้นเลยค่ะ
ตัวนี้มาหมุนแทนก็ได้ เพราะตัวนี้มา
มันลำบากนะ
มากับแพ็คมาเลยครับ
ฉันไม่มีทางเลือกอื่นค่ะ
เดี๋ยววันหลังผม ผมจะมารีวิว
นอกจากว่า
อีกนะครับ เกี่ยวกับของ เป็นเซตเลยครับ นี่ครับ นี่นะครับ นี่ครับ ก็ขอจบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ